เครื่องบินดับไฟป่าแบบสะเทินน้ำสะเทินบกอย่าง CL-215 และ CL-415 ถือเป็นเครื่องบินเฉพาะทางที่มีบทบาทสำคัญยิ่งในงานป้องกันและควบคุมไฟป่าในหลายประเทศทั่วโลก ด้วยลักษณะการออกแบบที่สามารถตักน้ำจากผิวน้ำได้โดยตรง ทำให้สามารถเข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการได้อย่างรวดเร็วและเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมเพลิงไหม้ เครื่องบินทั้งสองรุ่นนี้ถูกพัฒนาโดยบริษัทแคนาดา โดย CL-215 ถือเป็นต้นแบบสำคัญที่พิสูจน์ว่าการมีอากาศยานสำหรับดับไฟป่าโดยเฉพาะสามารถช่วยยกระดับการจัดการภัยธรรมชาติได้อย่างแท้จริง ตัวเครื่องมีโครงสร้างแข็งแรงใช้เครื่องยนต์แบบลูกสูบ2เครื่อง ให้กำลังเพียงพอในการบินระยะสั้นๆ และสามารถทนต่อสภาวะการปฏิบัติการในพื้นที่อันตรายและสภาพอากาศแปรปรวนได้อย่างดี จุดเด่นที่ทำให้รุ่นนี้ประสบความสำเร็จคือระบบ Scoop and Drop ซึ่งช่วยตักน้ำปริมาณหลายพันลิตรจากทะเลสาบหรือแม่น้ำภายในเวลาไม่กี่วินาที ก่อนจะนำไปโปรยลงบนพื้นที่เพลิงไหม้โดยตรง ต่อมา CL-415 ได้ถูกพัฒนาขึ้นจาก CL-215 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการนำเครื่องยนต์เทอร์โบพรอปที่ให้พละกำลังมากขึ้น การเพิ่มความเชื่อถือได้การปรับปรุงระบบลดน้ำหนักเครื่องบิน การควบคุมที่ง่ายและเสถียรขึ้น รวมถึงการเพิ่มเติมสมรรถนะให้สามารถปฏิบัติการในระดับความร้อนสูงและภูมิประเทศที่ท้าทายมากกว่าเดิม CL-415 ยังสามารถตักน้ำได้เร็วขึ้นบรรทุกน้ำได้มากกว่าและทำรอบการบินดับไฟได้ถี่กว่ารุ่นเดิม ส่งผลให้หน่วยดับไฟป่าหลายประเทศเลือกใช้เป็นกำลังหลัก ไม่ว่าจะเป็นแคนาดา สหรัฐอเมริกา สเปน อิตาลี กรีซ หรือประเทศในยุโรปที่เผชิญไฟป่าบ่อยครั้ง เครื่องบินรุ่นนี้ยังสามารถดัดแปลงให้รองรับภารกิจอื่น เช่นค้นหาและกู้ภัยการลำเลียงสิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นคือการออกแบบลำตัวที่คล้ายเรือ ซึ่งช่วยให้เครื่องสามารถลงจอดบนผิวน้ำได้อย่างราบรื่นและปลอดภัย การปฏิบัติภารกิจของเครื่องบินทั้งสองรุ่นมีความท้าทายอย่างมาก นักบินต้องเข้าใกล้พื้นที่เพลิงไหม้ในระดับความสูงต่ำมาก ต้องคำนึงถึงแรงลมร้อนควันและสภาพอากาศที่ไม่แน่นอนรวมถึงการลงน้ำและทะยานขึ้นซ้ำหลายร้อยรอบภายใน1วัน ขณะเดียวกันโครงสร้างของ CL215 และ CL415 ก็ถูกออกแบบให้ทนต่อแรงกระแทกและแรงดึงในช่วงตักน้ำ ซึ่งเป็นช่วงที่เครื่องต้องวิ่งลากน้ำด้วยความเร็วสูง เพื่อให้ได้ปริมาณน้ำที่เพียงพอในเวลาไม่กี่วินาที นอกจากนี้ระบบฉีดน้ำภายในถังยังช่วยกระจายมวลน้ำให้ตกลงสู่พื้นที่เพลิงไหม้อย่างมีประสิทธิภาพ ครอบคลุมพื้นที่เป้าหมายได้ดีขึ้น แม้ว่าในปัจจุบันไฟป่าทั่วโลกมีแนวโน้มรุนแรงมากขึ้น แต่เทคโนโลยีอากาศยานดับไฟป่าก็ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในตระกูล CL215 และ CL415 ที่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การต่อสู้กับไฟป่าและการปกป้องทรัพยากรธรรมชาติ ความสามารถในการตักน้ำแอร์และทิ้งน้ำอย่างรวดเร็วทำให้ทั้งสองรุ่นนี้เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่มีคุณค่ามากที่สุดสำหรับหน่วยงานดับไฟป่าและป้องกันภัยพิบัติทั่วโลก